สวัสดีครับผมจอห์นนะฮะวันนี้เราก็จะมา React The Chaos Empire นะครับเขาเป็นช่องที่ ทำ Stick War 3 concept นะฮะ concept ตัวละครนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาดูตัวละครที่เขาทำก็จะมีเชด นะฮะเป็น leader ของ จะShadow Ward นะฮะ Princess Shade เราไปดูกันเลย ช่วงนี้เป็นหวัดนะฮะ อันนี้เราเป็นสีม่วงๆ เฮ้ยเหี้ย โอ้ stat เลือด350เนาะใช้ทอง600แล้วก็ใช้คริสตัล350เวลา train 35 damage 30บวก15 life เฮ้ยกดผิด สมองเบลอแล้วกูกดผิด เกือบจะกดจบคลิปแล้ว ก็จะมีดาบ คาตานะ2เล่มเนาะ ดาบของประมาณนี้ ในเกมก็จะประมาณนี้เนาะ in game ความสามารถเนาะ ชิโนบิ The Chaos Empire เขาเอาความสามารถจากภาค2มาฮะมาใส่ในให้เชด ความสามารถที่มันใช้ดีกับโมโลไคอะ ที่มันไปลอบสังหารโมโลไคได้อะในภาค2อะ ไอชิโนบิเลยแหละ ที่มันแบบ ไป เดี๋ยว Invincible โอ้ย ผมรู้ว่า Invincible Invincible เพราะว่าอะไรเทียมทานนะ แบบ ผมจะแปลให้ฟังนะแบบ เราใช้ skill เนี้ยเราก็จะแบบ เป็นอวตารใช่ไหม เราก็พ่นพิษใส่ ศัตรูมั้งเพราะ Invincible อ่ะ มันแปลว่าอะไรเทียมทาน ถ้า Invisible อ่ะ มันจะเป็นล่องหน เขาอาจจะเขียนผิดก็ได้มั้ง นะฮะ ส่วน Trust skill 2อันนี้เขาสร้างไป เอาดักเอาคาตานะออกมาแล้วก็ แทง unit ศัตรูนะฮะ แทงตรงคอด้วย concept ดีอยู่แหละ เครดิต The Chaos Empire Concept โอเค น่าจะแค่นี้แล้วมั้ง เฉดก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค Princess Shade Leader of Shadowrath ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นแค่คอนเซปต์ของเขาเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ถึงเวลาสมควรแล้วนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะฮะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย